คลิปนี้ค่ะ เราจะพาคุณยายอายุ เก้าสิบ กว่า ไปสูดบรรยากาศนอกบ้านกัน แต่วันนี้ไปกันหลากหลายวัยมาก เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ ใช่ค่ะ วันนี้เรามาที่ไอติมสเวนเซ่นค่ะอลินทำอะไรอยู่คะ น้ำหมามันน้อง รูปเลยนะคะ
ปลาเคยปลาผุนมาแล้วนะ แม่เดียว
อ๋อไหนอลินเอามาโชว์หน่อยสิคะ ดอกกุหลาบน้องอลินสวยที่สุดเลยค่ะ
มาเพิ่มความหวานให้ชีวิตกันก่อน มาดูกันสิว่าคุณยายจะชอบกินกันไหมค่ะ
เย็นกับเจ้า
น้อยกับมีนมน้อย
เย็นกับเจ้า
จะได้อุ้มน้องละ
แม่คนเดียวเลย
ล้ำกับเจ้าย้าย เป็นจะได้พองเจ้า ฮะ มันเตอะลิ้นนะ ลองไหมคะ ได้กินโชว์นุกินโชว์นุ
อร่อยแม่ดอกบลูเบอร์รี่อร่อย
เราเราอยากกินโชว์ อ๋อเป็นจะได้เจ้า
แม่ เนี่ยกินบลูเบอร์รี่
มันเป็นจะได้อะเจ้าอลิน มันลำกับเจ้า
สถานีแรกถือว่าผ่านค่ะ เพราะว่าถูกอกถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่กันเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กวัยสามขวบหรือคุณยายวัยเก้าสิบกว่า ก็เพลิดเพลินถูกใจกับสิ่งนี้ นั่นก็คือการเติมความหวานให้กับชีวิตก่อนการออกเดินทางไปดูธรรมชาติกันค่ะ
ลำลำเนาะ
ตัวเอาเป็นบูเป็นลาน อย่างไรก็ดีครับ
ล้ำกับเจ้า
เริ่มต้นดี
หลังจากเติมความหวานให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ท้องอิ่มแล้ว เดี๋ยวกองทัพก็จะต้องเดินต่อไปแล้วล่ะค่ะ ไปสู่สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ที่แสนจะรื่นรมค่ะ แล้วก็เดินทางไม่ไกลจากตัวเมืองน่านด้วย ใช้เวลาเดินทางแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ทางก็สามารถที่จะขับรถได้แบบสะดวกสบายมาก คุณยายวัย เก้าสิบ กว่าก็ไปแบบสบายๆมากเลยค่ะ และอีกหนึ่งที่ที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวรับรองว่าบรรยากาศดีอย่างแน่นอน ไม่ไกลจากตัวเมืองน่านด้วยจ้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ The View กิ่วม่วงค่ะ
ที่นี่บรรยากาศดีค่ะ สามารถที่จะมองเห็นภูเขา ยอดดอยภูคาได้อย่างชัดเจน ที่มีอาหารกาแฟเครื่องดื่มบริการกันด้วยค่ะ
ขอสัมภาษณ์จิม วันนี้มาแอลเปจะได้ผ่องเจ้า
โอ้ยสบาย มา <laughs> ปันบ่เจ็บบ่เป็นยังไงละ
นี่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 
แต่กันในบ้านอย่างงอแงนี่
ชอบก็
ฮะ
ชอบก็เจ้า
ก็ชอบละแม่อีดูไว้ละเนาะ ได้อุ้มได้โหบได้คุยเอ้ย
ม่วนก็เจ้า
โอ้มวน
ไข่ม้าแหมก็เจ้า
ไอ้ม้าก็ม้าบ่ได้อะ
เหมือนแม่กับลูกเลยมาให้ลูกมาจิ้ม ให้ลูกกัน
ย่างบ่ได้ บอกกำย่างได้แต่หมด
เจ็บ
ดูหวยละเนาะ
ฟังจากที่คุณยายพูดแล้วฟินสุดๆไปเลยล่ะค่ะ พามาเที่ยวนอกบ้านไม่ไกลบ้านแต่ได้สูดอากาศได้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง แค่นี้นะคะ ก็มีความสุขกันแล้วล่ะค่ะ วันนี้พามาที่นี่เดวิลกิวม่วงค่ะ บรรยากาศดีมาก ไม่ไกลนะคะจากตัวเมืองน่านมากค่ะ และที่สำคัญค่ะทุกคนบรรยากาศดีมาก ถ้าเรามาเที่ยวที่นี่สามารถมาได้ทุกฤดูกันเลยล่ะค่ะ ถ้าเรามาในช่วงของฤดูฝนหรือว่าฤดูหนาวค่ะ เราก็สามารถที่จะสัมผัสกับบรรยากาศของหมอกแล้วก็กลิ่นอายของความชุ่มชื้นได้ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ ที่นี่มีอาหารเครื่องดื่มบริการกันด้วย รับรองว่าฟินสุดๆไปเลยค่ะ ใครที่อยากจะพาเด็กๆ หรือว่าพาคุณยาย คุณย่านะคะ อายุมากแล้วมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะ รับรองว่าท่านจะต้องฟินสุดๆไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าได้เสพสัมผัสบรรยากาศข้างนอกบ้านแบบนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปของพวกเราวันนี้ จะมีความสุขแล้วก็ยิ้มตามพวกเราไปนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ